บทที่ เก้าสิบเจ็ด การผ่าตัดปลูกถ่ายตับ ซี่หวันหญิงคิดว่าผู้นำกำลังจะถามด็อกเตอร์ซ่งและในฐานะนักเรียน เธอต้องทำงานอย่างหนักเพื่อตอบคำถาม ดังนั้นเธอจึงค้นพบประเด็นความรู้ในใจของเธออย่างรวดเร็วและแม่นยำ การทำงานของตับอยู่ในเซลล์ตับและเซลล์ตับมีความสามารถในการสืบพันธุ์อย่างรวดเร็วมากหลังจากการผ่าตัดตับบางส่วน ตับครึ่งหนึ่งสามารถเติบโตได้ภายในสามเดือน ดังนั้นตับสามารถแบ่งออกเป็นแปดส่วนในฐานะผู้บริจาคอิสระ อืมทุกคนฟังเธอและพบว่าเธอคล่องแคล่วขึ้นเรื่อยๆเหมือนนักทวน มาตรฐานการแบ่งของแปดส่วนคือวิธีการแบ่งส่วนคาอิโนด ซึ่งทำเครื่องหมายตามเข็มนาฬิกาตามระบบพอท่าน โดยเฉพาะกลีบหางของส่วน ไอ กลีบข้างซ้ายบนของส่วนสอง กลีบข้างซ้ายล่างของส่วนสาม และกลีบด้านในซ้ายของส่วนสี่ กลีบหน้าขวาล่างของส่วนห้า กลีบหลังขวาล่างของส่วนหก กลีบหลังขวาบนของส่วนเจ็ด และส่วนหน้าขวาบนของส่วนแปด นอกเหนือจากแนวทางการผ่าตัดยังใช้เป็นแนวทางในการวินิจฉัยภาพ ซี ที ในแง่ของการปฏิบัติเป็นไปไม่ได้ที่จะทำสำหรับแปดส่วนที่ใช้เพียงอย่างเดียวศัลยแพทย์มักใช้ส่วน หนึ่งถึงสี่ ของกลีบตับซ้ายส่วน สอง สาม ของกลีบข้างซ้ายและส่วน ห้าถึงแปด ของกลีบตับด้านขวา ซี่หวันหญิงตอบในลมหายใจเดียวอย่างง่ายดาย เห็นได้ชัดว่าทวนของเธอเป็นตัวอย่างหนังสือเรียนที่ยอดเยี่ยมด้วยเสียงที่ชัดเจนและการออกเสียงที่แม่นยำเหมือนกับครูในห้องเรียน ครูฟังเสียงของเธอหูของเธอเหมือนสายลมในฤดูใบไม้ผลิและเธอสนุกกับการได้ยินมันมาก ดังนั้นรองผู้อำนวยการซูจึงถามเธอต่อไปว่า บอกแซดอีกครั้งว่าผู้ป่วยรายนี้เป็นผู้ป่วยโรคตับแข็งที่กำลังทำการปลูกถ่ายตับ และมีผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งตับในแผนกของเราพวกเขาสามารถปลูกถ่ายตับได้หรือไม่ คำถามนี้ดูสมจริงมากกว่าซี่หวันหญิงคิดอย่างรวดเร็วและตอบครูว่า ก่อนอื่นควรสังเกตว่าชาวเอเชียของเราส่วนใหญ่มีมะเร็งเซลล์ตับที่เรียกว่า เอช ซี ซี และส่วนใหญ่มีภูมิหลังของโรคตับอักเสบและตับแข็ง จากมุมมองนี้แทนที่จะรอให้เป็นมะเร็งตับก่อนการรักษาจะเป็นการดีกว่าที่จะป้องกันและรักษาโรคตับอักเสบก่อนและชะลอการพัฒนาของโรคตับแข็ง และควรทำการปลูกถ่ายตับตั้งแต่ระยะที่เป็นโรคตับแข็งเมื่อจำเป็น ใช่คำตอบนั้นตรงกับคำถามทันทีและตัดประเด็นไปที่ประเด็นทางคลินิก ไม่ใช่แค่การคุยแบบนักวิชาการทั่วไปที่กลายเป็นวิมานกลางอากาศการฟังมันทำให้ดวงตาของศาสตราจารย์ชราเป็นประกาย เธอพูดถูกโดยทั่วไปแล้วแพทย์ประจำบ้านจะทำการผ่าตัดผู้ป่วยในประเทศ แน่นอนว่าผู้ป่วยในประเทศเป็นผู้ป่วยที่มีลักษณะเฉพาะของเอเชีย การเป็นศัลยแพทย์ทางคลินิกคือการเริ่มต้นจากสถานการณ์จริงและหารือเกี่ยวกับปัญหาจากกรณีทางคลินิกที่มีอยู่รอบตัวคุณ ดูเหมือนว่านักศึกษาแพทย์หญิงคนนี้มีสติสัมปชัญญะทางคลินิกมากไม่ใช่แค่พูดถึงเรื่องนี้บนกระดาษ รองผู้อำนวยการซูมองย้อนกลับไปที่เธอราวกับจะจดจำรูปลักษณ์ของเธอในใจของเขาท้ายที่สุดแล้วนักศึกษาแพทย์อย่างเธอนั้นหายาก บอกผมอีกครั้งว่าการปลูกถ่ายตับสำหรับมะเร็งตับสามารถทำได้ในกรณีใดบ้าง ซี่หวันหญิงตอบว่า มะเร็งตับขนาดเล็กสามารถทำได้นั่นคือมะเร็งตับที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางของเนื้องอกน้อยกว่า ห้า เซนติเมตร อัตราการรอดชีวิต ห้า ปีของผู้ป่วยดังกล่าวหลังการปลูกถ่ายตับสามารถสูงถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการผ่าตัดแบบดั้งเดิม แต่ก็มีข้อดีบางประการเนื่องจาก เอช ซี ซี มีผู้ป่วยน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกในตับแล้วหายขาด แล้วคนไข้คนอื่นๆล่ะ สำหรับผู้ป่วยมะเร็งตับระยะลุกลามและเนื้องอกในหลอดเลือดดำพอท่านอัตราการกลับเป็นซ้ำหลังการปลูกถ่ายนั้นสูงเกินไป และส่วนใหญ่มีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึงหนึ่งปีแหล่งที่มาของตับในประเทศหายาก ดังนั้นจึงเป็นการดีที่สุดที่จะใช้การปลูกถ่ายตับเพื่อปรับให้เข้ากับมะเร็งตับตามมาตรฐานมิลานที่เสนอในระดับสากล มีหลักฐานที่ดีมีการจัดการที่ดีและทั้งหมดมาจากมุมมองที่ใช้งานได้จริง ผู้ที่สามารถผสมผสานวิชาการและทางคลินิกเข้าด้วยกันได้อย่างชัดเจน ผมรู้สึกว่าคุณต้องเป็นนักเขียนที่ดีแน่ๆเมื่อพูดถึงวิธีการเขียนรายงานนักศึกษาแพทย์หญิงดูเหมือนจะมีข้อได้เปรียบเหนือนักศึกษาแพทย์ชายในแง่ของภาษาองค์กร อย่างไรก็ตามในแง่ของจำนวนเอกสารที่ตีพิมพ์แพทย์ชายมักมีข้อได้เปรียบอย่างแน่นอนและเป็นแพทย์ชายที่มีสิทธิ์พูดทางคลินิก บางทีความคิดเดียวกันอาจแวบเข้ามาในหัวของรองผู้อำนวยการซูในขณะนี้ โดยคิดว่าไม่ว่าผู้หญิงคนนี้จะตอบได้ดีเพียงใดก็เหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆเธอทำได้เพียงเขียนรายงานสำหรับทีมและห้องปฏิบัติการเท่านั้น เขาไม่ถามเธออีกต่อไปเมื่อเขาหันศีรษะไปเขาก็ถามซ่งซูหลิน คุณคิดว่าเราต้องการตับมากแค่ไหนในตอนนี้แน่นอนเราไม่ได้ต้องการตับทั้งหมดในตอนนี้ ถึงคราวที่ซ่งไฉซีจะตอบคำถามผู้อาวุโสแสดงความคาดหวังอย่างมากในสายตาของพวกเขา เมื่อมองไปที่ตับของผู้บริจาคดวงตาสีน้ำตาลเข้มของซ่งซูหลินรีลงราวกับว่าเขากำลังวัดตับเหมือนเครื่องมือชั้นดี เสียงที่แหบแห้งเล็กน้อยของเขาเผยให้เห็นบรรยากาศทางวิชาการที่แข็งแกร่ง โดยทั่วไปแล้วตับซีกขวามีขนาดใหญ่กว่าคิดเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตับทั้งหมดผู้รับการผ่าตัดของเรามีน้ำหนักเพียงหนึ่งร้อยปอนด์ และตับของผู้บริจาคต้องการเพียง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวคือประมาณ สี่ร้อย กรัม เมื่อเทียบกับตอนนี้ตับของผู้บริจาคมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมและอย่างใดอย่างหนึ่ง ตับซีกขวาหรือซีกซ้ายก็พอให้ผู้รับไปใช้ปัญหาคือตัดแค่ครึ่งเดียวอีกซีกเสียแน่นอน ดังนั้น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักของผู้บริจาคที่จำเป็นสำหรับการปลูกถ่ายตับจึงหมายถึงขีดจำกัดขั้นต่ำในความเป็นจริงระหว่างการผ่าตัด เงื่อนไขที่ดีที่สุดคือตับของผู้บริจาคจะมีขนาดเท่ากับตับของผู้รับหรือเล็กกว่าเล็กน้อย ตามมาตรฐานเมื่อพิจารณาว่าตับของผู้ป่วยหดตัวเนื่องจากโรคตับแข็งขั้นสูง หากใช้น้ำหนักปัจจุบัน หนึ่งร้อย แคทิสเพื่อประเมินน้ำหนักตับและค่าน้ำหนักคูณด้วย สองเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักตับปกติควรเป็น หนึ่งพัน กรัม สำหรับรายละเอียดโปรดดูตำแหน่งในช่องท้องของผู้รับการปลูกถ่ายตับและจำนวนตับที่สามารถรองรับได้ ตับ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมถูกตัดออกเป็น หนึ่งพัน กรัมซึ่งเทียบเท่ากับการตัดตับออกหนึ่งในสามซึ่งเป็นการทดสอบทักษะของศัลยแพทย์และความคิดในการผ่าตัด หลังจากฟังผลการคำนวณอย่างรวดเร็วของซ่งซูหลินรองผู้อำนวยการซูพยักหน้าและค่อนข้างพอใจ เห็นได้ชัดว่าผู้มาใหม่นี้มีหลักฐานทางทฤษฎีที่มั่นคงและพลังการประมวลผลที่รวดเร็วเขาพูดว่า คุณคิดว่าตับขนาด หนึ่งพันห้าร้อย กรัมของเขาควรถูกตัดตรงไหนตับที่มีไขมันพอกตับคุณคิดอย่างไร ตับของผู้บริจาคมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและชิวรุยหยุนสงสัยว่ามีไขมันพอกตับเล็กน้อยถึงปานกลางเมื่อมองแวบแรก ในเรื่องนี้เป็นไปได้ไหมที่จะตัดไขมันพอกตับส่วนนี้ออกแล้วปลูกถ่ายให้กับผู้รับซึ่งเทียบเท่ากับการปลูกถ่ายที่สมบูรณ์แบบ ซ่งซูหลินกล่าวว่า ไขมันพอกตับเป็นโรคที่ไม่ร้ายแรง มันคือไขมันพอกตับที่มีจุดโฟกัสเดียวหรือหลายจุดและไขมันสะสมเฉพาะที่ข้างหลอดเลือด อย่างไรก็ตามไขมันพอกตับส่วนใหญ่จะกระจายตัวและกระจายตัวเท่าๆกัน ดังนั้นผมไม่คิดว่ามีไขมันก้อนเดียวโซนต่างๆให้เราตัดออกไป แน่ใจนะว่าไม่ใช่ รองผู้อำนวยการซัวมองหน้าเขาแล้วถาม ใช่ผมไม่คิดอย่างนั้นน้ำหนัก หนึ่งพันห้าร้อย กรัมนี้ยังอยู่ในเกณฑ์น้ำหนักปกติของตับผู้ชายบางคนน้ำหนักตับปกติอาจสูงถึง สองพัน กรัม ซ่งซูหลินกล่าว หลังจากฟังคำพูดของเขารองผู้อำนวยการซูยังเชื่อว่าไม่มีโอกาสที่สมบูรณ์แบบสำหรับการตัดตอน จากลักษณะทางกายวิภาคของตับของผู้บริจาคเห็นได้ชัดว่าหากเป็นไขมันพอกตับเล็กน้อยไขมันส่วนเกินมักจะสะสมอยู่ในตับอย่างสม่ำเสมอ ชิวรุยหยุนคิดมากเกินไป อย่างมากที่สุดตับนี้เป็นของตับขมันอ่อนมากไม่มีอนุภาคไขมันสีเหลืองและไม่มีดัชนีไขมันปานกลางเลยเป็นเพียงขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับตัวรับ มีความเป็นไปได้สูงที่ผู้รับจะสูงน้อยกว่า หนึ่งจุดเจ็ด เมตรและมีรูปร่างเตี้ยและถ้าผู้บริจาคสูง หนึ่งจุดเก้า เมตร น้ำหนักจะต้องหนักกว่าคนที่สูงมากกว่า หนึ่งจุดหก เมตรมากน้ำหนักและปริมาตรของตับก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ตับของร่างกายมนุษย์เติบโตตามสัดส่วนของน้ำหนักตัวไม่ใช่น้ำหนักเท่ากันสำหรับทุกคน วิธีตัดตับส่วนที่สามนี้ออกให้พอดีกับร่างกายผู้รับ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับศัลยแพทย์ในการพิจารณาคือจำนวนการตัดเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเป็นการดีที่สุดที่จะจบ งานด้วยการผ่าเพียงครั้งเดียวโดยไม่ต้องมีการพูดคุยใดๆเพิ่มเติม เพื่อให้ความเสียหายต่อแหล่งที่มาของตับมีน้อยที่สุดซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการฟื้นตัวในอนาคตของผู้ป่วยหลังการปลูกถ่าย เก็บตับซีกขวาทั้งหมดหรือตับซีกซ้ายไว้ตัดหมดเวลาแล้วตัดสินใจด่วน รองผู้อำนวยการซูขมวดคิ้ว คุณทำมีดนี้ได้อย่างไรมีแบบที่สมบูรณ์แบบหรือไม่ คุณหมอเต๋าว่าไงครับ หัวหน้ามีดถามความเห็น เนื่องจากผู้มาใหม่ไม่มีประสบการณ์จริงจึงไม่มีประโยชน์ที่จะถามแค่ถามทฤษฎีเฉยๆเพื่อทดสอบนักเรียน เต๋าจือจี้เพิ่งคิดเกี่ยวกับปัญหาในทางปฏิบัติเช่นเดียวกับมีดหลัก ดังนั้นเขาจึงไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆเมื่อหัวหน้ามีดมาถามเขาเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบและครุ่นคิด ผมอยากจะถามความคิดของคนคนหนึ่งก่อน คุณจะถาม อนุญาตก่อนแต่หลังจากคิดดูแล้วรองผู้อำนวยการซูก็สงสัยอีกครั้ง คุณต้องการถามใคร ทุกคนคิดว่าเขากำลังจะถามผู้ช่วยคนอื่นๆรอบตัวเขาหรือซ่งซูหลิน โดยไม่คาดคิดเต๋าจือจี้เงยหน้าขึ้นและสายตาของเขาก็ชี้ไปที่ซี่หวันหญิงที่ยืนอยู่ด้านหลังซ่งซูหลินฝั่งตรงข้ามเขา ทุกคนประหลาดใจเมื่อเห็นว่าเขากำลังชี้ไปที่ใคร อยากถามเธอไหม น้ำเสียงของรองผู้อำนวยการซูนั้นเหลือเชื่อแม้จะไม่พอใจเล็กน้อย อย่ายุ่งกับการดำเนินการที่สำคัญ ก็แค่คำถาม เต๋าจือจี้ยิ้มให้กับผู้นำ งั้นถามเธอ เป็นเพียงคำถามไม่มีอันตรายบางทีผู้ช่วยอาจต้องการแรงบันดาลใจบางอย่างรองผู้อำนวยการซูตกลงอย่างง่ายดาย แพทย์ฝึกหัดหญิงไม่ได้รับการคาดหวังให้มีส่วนอย่างมากในโหนดการผ่าตัดใหญ่ที่สำคัญ ไปเปลี่ยนชุดผ่าตัดแล้วไปยืนกับผม เต๋าจือจี้กล่าวกับเธอ เสียงพี่เต๋าใจดีราวกับจะคลายความกดดัน ซี่หวันหญิงรู้ว่าทำไมพี่เต๋าถึงถามเธอพี่เต๋าคงเคยได้ยินถึงความโดดเด่นในการคิดศัลยกรรมของเธอ สวมชุดผ่าตัดและถุงมืออย่างรวดเร็วด้วยความช่วยเหลือจากพยาบาล ซี่หวันหญิงเดินอ้อมท้ายเตียงผ่าตัดและมาฝั่งตรงข้ามด็อกเตอร์กงเซียงปินจัดที่ว่างให้เธอและเธอยืนอยู่ทางซ้ายของพี่เต๋า แขนงหลอดเลือดดำตับตรงกลางด้านซ้ายลำตัวหลอดเลือดแดงตับด้านซ้ายและท่อตับด้านซ้าย คนอื่นๆฟังคำพูดของเธอแล้วมองไปที่ตับอีกครั้งแต่พวกเขาไม่สามารถคิดวิธีตัดที่เธอพูดได้ ดูเหมือนว่าผมไม่สามารถตัดสิ่งที่เธอพูดได้ เหอกวงโยรับคำสั่งของเธอและทำนิ้วชี้ไปที่ตับ ถ้าคุณต้องการทำตามสิ่งที่เธอพูด แม้มันจะมีบาดแผลน้อยมาก และจะไม่สามารถตัดออกหนึ่งในสามได้ มันต้องถูกตัดให้น้อยให้ได้มากที่สุดไม่ใหญ่ไปไม่งั้นจะไม่พอดีกับตัว ผมคิดว่าวิธีการตัดที่เธอพูดมีพื้นฐานบางอย่าง ซ่งซูหลินพูดอย่างกระทันหัน คนอื่นๆประหลาดใจที่เขาสนับสนุนซี่หวันหญิงจริงหรือ ตับของทุกคนมีความแตกต่างกัน ผมประมาณตับนี้ไว้ ถ้าผมตัดตับออกสักหนึ่งในสาม ดวงตาสีน้ำตาลเข้มของซ่งซูหลินดูเหมือนจะเต็มไปด้วยแสงระยิบระยับในขณะที่เขาคำนวณตัวเลข สิ่งเดียวคือวิธีตัดมันด้วยมีด คนอื่นฟังเขาแล้วคิดใหม่ในแง่ของความแตกต่างระหว่างบุคคล เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลที่จะบอกว่าสิ่งที่เขาและซี่หวันหญิงกำลังพูดนั้นสมเหตุสมผลกุญแจสำคัญในตอนนี้คือการลดความเสียหายของตับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แม้ว่าชิ้นส่วนเหล่านี้จำเป็นต้องทิ้งกลางคันแต่ก็ยังดีกว่าการตัดมีดสองสามเล่มแล้วเย็บซ่อมซึ่งจะทำให้ตับเสียหายมากเกินไป ยิ่งกว่านั้นแม้แต่ซ่งซูหลินก็ไม่สามารถจินตนาการถึงแผนที่เส้นทางขนาดเดียวที่เหมาะกับทุกคนได้ เขาบอกว่าเธอทำได้และควรจะทำได้ เต๋าจือจี้พูด ในห้องผ่าตัดเงียบไปครู่หนึ่งควรจะพูดว่าทุกคนไม่สามารถเชื่อได้ว่าเขามั่นใจตรงไหนที่จะคิดว่าเด็กฝึกงานทำได้ และมันก็คือเด็กฝึกงานผู้หญิงผู้ฝึกงานหญิงมักมีความสามารถในการลงมือปฏิบัติที่อ่อนแอกว่าเด็กผู้ชายเสมอ ดังนั้นสิ่งที่ผู้ฝึกงานหญิงมักมองข้ามพวกเขาต้องไม่นำไปใช้ในการฝึกปฏิบัติจริง หมอเต๋าคุณ รองผู้อำนวยการซูมองดูเต๋าจือจี้ที่อยู่ตรงข้ามเขาอีกครั้งอย่างมีวิจารณญาณ ทางนี้ผมจะตัดมันผมจะตัดตามที่เธอบอก เต๋าจือจี้กล่าว แหล่งที่มาของตับเพียงแห่งเดียวสำหรับการผ่าตัดที่สำคัญเช่นนี้เป็นไปไม่ได้ที่นักศึกษาฝึกงานจะตัดออกได้ เมื่อบาดแผลได้รับความเสียหายก็เท่ากับอุบัติเหตุทางการแพทย์และผู้ป่วยจะเสียชีวิตโดยตรงบนโต๊ะผ่าตัด รองผู้อำนวยการซูมองไปที่เต๋าจือจี้ด้วยดวงตาที่เงยขึ้น ศาสตราจารย์ชราและแพทย์หนุ่มคนสบตากัน ไม่มีใครรู้ว่าสองชั่วอายุคนได้เสร็จสิ้นการสนทนาแบบไหนในไม่กี่วินาทีนี้ในท้ายที่สุดเธอเพิ่งฟังรองผู้อำนวยการซูคร่ำครวญ อืม ได้เวลามอบไม้เท้าให้เต๋าจือจี้แล้ว มรดกสำคัญเกินไปแพทย์รุ่นก่อนต้องเลือกและไว้วางใจแพทย์รุ่นต่อไป หากคุณได้ทำการประเมินความสามารถของอีกฝ่ายในเชิงบวกแล้วก็ไม่มีอะไรต้องกังวล ทุกคนในห้องผ่าตัดรู้สึกประหม่าเพราะคำพูดของรองผู้อำนวยการซูและสายตาของพวกเขาก็จับจ้องไปที่มีดผ่าตัดในมือของเต๋าจือจี้ บรรยากาศที่รุนแรงในที่เกิดเหตุทำให้ซี่หวันหญิงตระหนักอย่างลึกซึ้งว่าเมื่อเธอทรยศต่อความไว้วางใจของผู้อาวุโสเต๋า ผลที่ตามมาจะร้ายแรงอย่างยิ่งและชื่อเสียงของผู้อาวุโสจะถูกทำลายไหล่ของเธอหนักอึ้งและเธอก็ปรับลมหายใจ คุณชี้ให้ผมดูบางจุดคุณไม่จำเป็นต้องวาดเส้นทั้งหมด เต๋าจือจี้ให้คำแนะนำการใช้งานของเธอ เมื่อได้ยินเสียงที่อ่อนโยนและทรงพลังของพี่ชายข้างเธอ มันเหมือนกับระฆังสีทองอันทรงพลังที่ทำให้สนามพลังมีเสถียรภาพซึ่งทำให้ความมั่นใจของเธอเพิ่มขึ้น ซี่หวันหญิงคิดถูกแล้วพี่ชายของเธอถือมีดผ่าตัดมาหลายปีแล้วและเช่นเดียวกับครูตันเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคที่ยอดเยี่ยม เป็นไปได้อย่างไรที่จะตัดด้วยมีดเมื่อเธอบอกว่ามันถูกตัดด้วยการคลิกเพียงไม่กี่นิ้ว พี่ชายอาวุโสสามารถจัดองค์ประกอบของแผนผังเส้นทางของมีดได้อย่างรวดเร็ว และเจาะเข้าไปในความคิดของเขาก่อนที่จะใช้มีดสำหรับมือของพี่ชายเธอไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับมัน เชื่อในพี่ชายเหมือนที่พี่ชายเชื่อในตัวเธอ ซี่หวันหญิงชี้นิ้วของเธอไปที่ตับของผู้บริจาคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารวมเป็นห้าจุดและชี้ไปที่พี่น้องทีละคน ตกลง เวลากำลังจะหมดลงเต๋าจือจี้ขอให้เธอดีดนิ้วหนึ่งครั้งแล้วบอกให้เธอเอานิ้วออกทันที ผู้คนส่วนรวมกำลังกลั้นหายใจ มีดผ่าตัดฟันและตกลงโดยตรง ใครบางคนอดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้าง มีดผ่าตัดนี้ดูเหมือนจะลงอย่างช้าๆและมีส่วนโค้งที่สง่างามแต่มันก็เหมือนกับใบมีดน้ำแข็งที่ถลายผ่านตับที่เปียก มีดตัดได้เนียนเรียบและความเร็วก็เร็วมากจนผู้คนไม่สามารถแม้แต่จะกระพริบตา หูของทุกคนได้ยินเพียงเสียงของเข็มวินาทีที่เดินผ่านไปและแค่พริบตามีดก็เสร็จแล้ว ฝูงชนเต็มไปด้วยเสียงอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ ผู้อาวุโสเต่าให้ภาพที่เรียกว่าความเชื่องช้าแต่ในความเป็นจริงมันใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีในการจู่โจม หัวใจของซี่หวันหญิงตกตะลึงนี่คือความแข็งแกร่งของพี่เต๋า ตับหั่นแบ่งเป็นสองส่วนทุกคนมองดูอย่างระมัดระวังพื้นผิวทางกายวิภาคหลังจากถูกมีดตัดนั้นสะอาดมาก และมันตัดออกมาได้อย่างแม่นยำหนึ่งในสามและสองในสาม การตรวจสอบชิ้นส่วนอย่างใกล้ชิดเผยให้เห็นว่าตับส่วนใหญ่ได้รับการเก็บรักษาไว้อย่างดีสองในสามของตับทั้งหมด ทุกคนประหลาดใจที่เต๋าจือจี้เดินตามเส้นทางของการแนะนำของนักศึกษาฝึกงานหญิง ก่อนที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้จิตใจของคนอื่นไม่สามารถจินตนาการถึงสิ่งที่ซี่หวันหญิงพูดได้ ดังนั้นพวกเขาจึงสงสัยว่าสิ่งที่เธอพูดเป็นเรื่องเพ้อฝันที่ไม่สามารถทำได้จริงเป็นผลให้หลังจากที่ถูกเต๋าจือจี้นำไปใช้ทุกคนพบว่าทุกคนผิดและเธอก็เป็นฝ่ายถูก ทุกคนประหลาดใจเธอคิดเรื่องนี้ได้อย่างไรสมองของเธอคิดภาพกราฟิกที่คนอื่นนึกไม่ถึงได้อย่างไร นี่คือผู้มาใหม่ที่ได้รับความไว้วางใจจากแกนหลักรุ่นเยาว์ที่เขาฝึกฝนมาด้วยมือของเขาเองและศักยภาพที่โดดเด่นของเขาก็เป็นสิ่งจำเป็น ในความประหลาดใจในสายตาของรองผู้อำนวยการซูมีการเคลื่อนไหวด้วยตนเอง เขามอบสิทธิ์ให้เต๋าจือจี้และเต๋าจือจี้ก็มอบสิทธิ์ให้รุ่นน้องหมายความว่ามีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ผู้อำนวยการเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเร็ว เต๋าจือจี้ยิ้มแต่เสียงของเขาสงบ ใช่ รองผู้อำนวยการซูเต็มไปด้วยความมั่นใจ และนำทีมผ่าตัดใส่ตับที่ถูกตัดเข้าไปในร่างกายของผู้ป่วยอย่างระมัดระวังเมื่อวางแล้วระดับก็พอดี ในช่วงเวลานี้เนื่องจากเธอมีโอกาสยืนบนโต๊ะผ่าตัดพี่ชายอาวุโสไม่ได้เรียก ซี่วันหญิงสังเกตอย่างใกล้ชิดตั้งแต่กลางของการผ่าตัดจนถึงสิ้นสุดของการผ่าตัด อย่างไรก็ตามในชุดนี้มีผู้ช่วยผ่าตัดหลายคนพี่เต๋ารู้ดีว่าขาดใครไปสักคนคงไม่มาขวางทางหากคุณพบคนอื่นก็จะเหมือนกับเธอในการเรียนรู้นอกสถานที่ ต่อมาครูอาจไม่เห็นว่าเธอไม่มีอะไรทำเธอจึงให้งานฟรีและเธอก็เอาผ้าก๊อซมาเช็ดเลือดบริเวณรอบๆตัวเธอ ซ่งซูหลินที่ยืนอยู่ตรงข้ามดึงเบ็ดตลอดเวลาและลำบากกว่าเธอ อย่างไรก็ตามคนมีความสามารถพวกเขาไม่จำเป็นต้องเสียเหงื่อเลยและพวกเขาดูผ่อนคลายและผ่อนคลาย เมื่อเขาชำเลืองมองใบหน้าของเธอเป็นครั้งคราวดวงตาสีน้ำตาลเข้มลึกลับนั้นแทบจะเหมือนเข็มที่พุ่งออกมาเพื่อสำรวจว่าสมองของเธอมีอายุเท่าใด การผ่าตัดใช้เวลานานกว่าหกชั่วโมงและทุกอย่างก็ราบรื่น เต๋าจือจี้ออกไปข้างนอกเพื่อพูดคุยกับครอบครัวของคนไข้และเมื่อเขากลับมาเขามองหาสองคนที่พาอวัยวะมาในวันนี้ หัวหน้าพยาบาลบอกเขาว่า พวกเขาไปกินข้าว และทั้งวันมีอาหารบนเครื่องบินเพียงสองมื้อเท่านั้น เมื่อได้รับข่าวนี้คิ้วของเต๋าจือจี้ก็เหี่ยวย่นตามธรรมชาติ กลับมาที่ห้องทำงานของแพทย์ในวอร์ด ซี่หวันหญิงและผู้อาวุโสชิวรุยหยุนอ้าปากและดูดบะหมี่อย่างเมามันบนเครื่องบินไม่มีอะไรอร่อยเลยมีแค่ของกินนิดหน่อยหิวจะตายแล้ว เมื่อมองไปที่การกินอย่างบ้าคลั่งของพวกเขาเหอกวงโยวางมือซ้ายไว้ที่เอวยักคิ้วเป็นทุกข์และจู้จี้พวกเขาเหมือนแม่แก่ ผมรู้อยู่แล้วว่าจะไม่มีเวลากินข้างถนน ดังนั้นคุณจะไม่เอาบิสกิตกับน้ำมาก่อนอยู่บนตัวหรืออยู่กลางรถจะได้กินอะไร คุณต้องผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยบนเครื่องบิน ดังนั้นขนมปังกรอบและน้ำจึงเป็นเรื่องยากที่จะนำมา ชิวรุยหยุนตอบขณะรับประทานอาหาร นอกจากนี้มีอาหารฟรีบนเครื่องบินเราก็มี เพียงพอสำหรับคุณหรือไม่ เหอกวงโยมองไปที่ชายร่างสูงคนนี้ ตามร่างที่กระเด้งกระดอนของชิวรุยหยุนเขามักจะกินมากกว่าคนอื่นสองเท่า ชิวรุยหยุนไม่ได้ปฏิเสธแต่เขาไม่สนใจเลยเขากล่าวว่า ไม่ใช่ว่าผมหิวจริงๆแล้วไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันอาหารเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอแล้วที่จะเติมน้ำตาลในเลือดของผม ไม่มีการออกกำลังกายหรือวิ่งบนท้องถนนทั้งหมดนี้ใช้รถยนต์และสองมื้ออาหารเครื่องบินก็เพียงพอสำหรับการบริโภคนี้ ตามที่แพทย์คาดไว้หลังจากคำนวณการบริโภคและการบริโภคอาหารแล้วเขาสรุปได้ว่าขีดจำกัดทางสรีวิทยาของร่างกายมนุษย์ยังไม่ถูกทำลาย เหอกวงโยชำเลืองมองเขา คุณสนใจแต่ตัวเองเท่านั้นหรือ เธอยังไม่พออีกหรือ ชิวรุยหยุนถามหันศีรษะไปเห็นซี่หวันหญิงนั่งอยู่ข้างๆเขากำลังกินชามก๋วยเตี๋ยวและแทะอาหารสไตล์ตะวันตกไม่หยุด เออชิวรุยหยุนต้องการที่จะกลืนสิ่งที่เขาเพิ่งพูด ในความเป็นจริงถ้าคุณเคยกินด้วยกันคุณควรรู้ว่าความอยากอาหารของซี่หวันหญิงไม่สามารถวัดได้ด้วยผู้หญิงธรรมดา เฮิกวงโยหันไปเห็นเต๋าจือจี้เข้ามาและรายงานในเวลาที่เหมาะสม ผมวิจารณ์พวกเขาพวกเขารู้ว่าพวกเขาคิดผิดและพวกเขาจะจำใจนำอะไรมากินในอนาคต ช่างเป็นรุ่นพี่ที่ดีขี้บ่นและขี้บ่น อย่าลืมช่วยเหลือพวกเขาล่วงหน้าในช่วงเวลาวิกฤตเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้พวกเขาถูกฝึกโดยผู้นำการฝึกอบรมความเป็นผู้นำเป็นเรื่องที่จริงจังมากขึ้น ผมไม่ต้องการพูดคุยกับพวกเขาเกี่ยวกับปัญหานี้ เต๋าจือจี้กล่าวโดยยืนอยู่ต่อหน้าชิวรุยหยุนและคนอื่นๆโดยเอามือล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อโค้ทสีขาวทั้งสองข้าง คนสองคนที่กำลังกินบะหมี่ไม่กล้างที่ถืออยู่พวกเขาจึงขูดก้นชามและแซงทำเป็นยุ่งอยู่กับการกิน ซี่หวันหญิงนึกถึงสิ่งที่พี่ชายเต๋าพูดทางโทรศัพท์กลับมาแล้วจะคุยอะไรก็ได้ กลายเป็นว่าไม่พร้อมจะคุยด้วยเลยแต่คุยยากระหว่างทางเกรงว่าจะเสียอารมณ์และปัญหาต่างๆที่ควรจะจัดการเมื่อกลับมาก็ต้องมีจัดการ ส่วนคำว่าวิจารณ์เธอจำได้ว่าพี่เต๋าเป็นคนพูดเก่งและมีมารยาท อะไรทำให้คุณเสียเวลาอยู่บนถนน เต๋าจือจี้ถามราวกับว่าเขาจำทุกคำที่พวกเขาพูดทางโทรศัพท์ในใจของเขา ชิวรุยหยุนจำได้ว่าตอนนั้นเขาใจร้อนและเขาก็หลุดปากไปพักหนึ่ง ดังนั้นเขาจึงต้องก้มหน้าและแสร้งทำเป็นตายต่อไป ซี่หวันหญิงและผู้อาวุโสชิวคิดต่างกันและรู้สึกว่าพี่เต๋าที่อยู่ตรงหน้าเขามีดวงตาที่เฉียบคมไม่เหมือนครูตันและครูฟู่ จากประสบการณ์การหลบหนีครั้งก่อนของเธอการคุกเข่าในเวลานี้เป็นการดีที่สุด พี่เต๋ามันเป็นแบบนี้ระหว่างทางคนขับแท็กซี่เลี้ยวด้านหลบด้านข้างอย่างกระทันหันและจากนั้นทุกคนในรถต้องล้มลง แต่เราไม่ได้ตกลงมา แต่คุณชิวแขนของเขาอาจจะบิดด้านหลังของฉันยันติดประตูไว้แน่นและไม่โยนออกไปก็เลยไม่เป็นไร ซี่หวันหญิงกล่าว รอบข้างเงียบสงัด ทันทีที่เหอกวงโยโกรธเขาก็โกรธชิวรุหยุน คุณประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์คุณไม่ได้พูดทางโทรศัพท์หรือ อย่าเรียกว่าอุบัติเหตุทางรถยนต์คุณไม่เข้าใจสิ่งที่เธอพูดหรือเปล่าคนขับหักพวงมาลัยกระทันหันเพราะมีรถตัดหน้ากระทันหันและเราแค่ล้มลงที่เบาะหลัง ชิวรุยหยุนรีบอธิบายจ้องไปที่ซี่หวันหญิงใครบอกให้คุณพูดออกมา ซี่หวันหญิงตอบคำสี่คำของผู้อาวุโสชิวอย่างตรงไปตรงมาด้วยความหมายในสายตาของเธอจงเปิดเผยและผ่อนปรน สารภาพว่าผ่อนปรนอะไรคุณไม่บอกใครจะรู้ ชิวรุยหยุนที่ขี้บ่นหันกลับมาอีกครั้งและหายใจเข้าลึกๆเมื่อเขาพบกับดวงตาของเต๋าจือจี้ ไหล่ขวาใช่ไหม เต๋าจือจี้หรี่ตาด้วยรอยยิ้มหันหน้าไปทางเขา เท่ากับว่าเต๋าจือจี้ได้เห็นสิ่งผิดปกติในตัวเขาแล้ว ชิวรุยหยุนลดศีรษะลงอย่างเงียบๆทำไมคุณไม่เห็นตราบใดที่คุณให้ความสนใจคุณจะเห็นว่าเขากำลังทำอะไรผิดพลาด เมื่อชิวรุยหยุนเดินเข้าไปในห้องผ่าตัดเขาถือกล่องปลูกถ่ายอวัยวะไว้ในมือซ้าย ตามสามัญสำนึกเขาควรใช้มือขวาที่แข็งแรงกว่าเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรผิดพลาดและเขาก็ทำเช่นนั้นมาโดยตลอด เต๋าจือจี้มองไปที่พวกเขาสองคนและอดไม่ได้ที่จะยิ้ม พี่สาวหลี่ฉลาดมากและคนที่ทำงานภายใต้เขาก็ไม่ฉลาดเท่าเธอ เมื่อกลับมาด้วยความกลัวเต๋าจือจี้พูดถึงพวกเขาสองคนโดยส่วนใหญ่เป็นชิวรุยหยุนซึ่งเป็นผู้นำผู้คน ผมบอกคุณเมื่อเช้าไม่จำเป็นต้องเร่งรีบไม่จำเป็นเลยความต้องการของผมสำหรับคุณความปลอดภัยต้องมาก่อน ส่วนอื่นๆนั้นห่างไกลจากสิ่งนี้สิ่งสำคัญ หากจะสละชีวิตผู้อื่นเพื่อเอาแหล่งตับกลับมาก็ไม่สมเหตุสมผล ผมรู้ครูเต๋าเราไม่ได้รีบ ชิวรุ่ยหยุนกระซิบ ซี่หวันหญิงมองหน้าผู้อาวุโสชิวคิดว่าจะช่วยผู้อาวุโสออกไปได้อย่างไรและพูดว่า ฉันคิดว่าฉันสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ในอนาคต บทเรียนที่ใหญ่ที่สุดในครั้งนี้คือฉันไม่ได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเที่ยวบินที่สนามบินตรงข้ามล่วงหน้า ถ้าเรารู้ว่ามีเที่ยวบินต่อไปที่จะต่อสู้เพื่อเราเราไม่รีบร้อนเพราะมันจะไม่สมเหตุสมผล ด้วยวิธีการที่ดีขึ้นโอกาสที่อุบัติเหตุแบบนี้จะเกิดขึ้นในในอนาคตจะลดลงอย่างมาก ชิวรุยหยุนเงยหน้าขึ้นและหันไปหาเธอ คุณแน่ใจหรือว่าคุณกำลังขอความเมตตาแทนที่จะชี้ให้เห็นถึงการละเว้น ไม่ใช่หรือซี่หวันหญิงกระพริบตา มันเป็นความจริงที่ว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นและมันก็เป็นความจริงที่ว่าพวกเขาจำเป็นต้องแก้ไขให้ดีในครั้งต่อไป มีเสียงหัวเราะดังลั่นทั้งในและนอกสำนักงานเหอกวงโยหัวเราะอย่างหนักเขาก้มลงและเดินออกไปก่อน ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมใบหน้าที่ปกฮาของปู้เหวยสองแม้แต่ตันเคลินก็ไม่สามารถเอาชนะซี่หวันหญิงได้ ซี่โครงที่รุนแรงเกินไปไม่มีใครเหมือนเธอเมื่อผู้นำบอกว่าพวกเขาจำเป็นต้องไตร่ตรองและไตร่ตรอง เธอจริงจังมากและสรุปประสบการณ์และบทเรียนในทันทีคนธรรมดาควรมีปฏิกิริยาเหมือนชิวรุยหยุนตื่นตระหนกกับการสูญเสีย เต๋าจือจี้เอากำปั้นปิดปากกระแอมและมองหน้าน้องสาวด้วยรอยยิ้ม หญิงหญิงผมไม่ได้ขอให้คุณพูดเกี่ยวกับสิ่งนี้ในอนาคตอย่าพูด ทำไมซี่หวันหญิงหันหน้าไปมองที่พี่ชายเต๋าอย่างไม่เข้าใจ ผมเชื่อว่าครูตันของคุณก็น่าจะรู้สึกเช่นเดียวกันกับผมเราไม่รู้ว่าคุณจะทำอย่างไรต่อไปหลังจากที่คุณพูดออกไป เต๋าจือจี้ยิ้มให้เธออย่างมีความหมาย ต่อหน้าคนที่ทำงานหนักและเอาจริงเอาจังใครจะไม่ใจอ่อนใจเขาแข็งไม่เท่าตันเคลิน ดังนั้นเขาจึงต้องบอกให้เธอหยุดพูด มีการกำหนดคำสั่งปิดปากชั่วคราวซี่หวันหญิงชำเลืองมองที่ผู้อาวุโสชิว ชิวรุยหยุนแต่หน้าผากของเขาและทันใดนั้นเขาก็รู้ว่าสิ่งที่เธอพูดเมื่อกี้แสดงว่าเธอกำลังอ้อนวอนเขาจริงๆซี่หวันหญิงคิดว่าจะไม่สามารถพูดได้ ดังนั้นเธอจึงหยิบปากกาและเขียนคำแนะนำถึงผู้อาวุโส ใช้ความคิดริเริ่มในการเขียนจดหมายวิจารณ์นี่เป็นประสบการณ์การหลบหนีที่ประสบความสำเร็จของเธอก่อนหน้านี้ เมื่อเห็นข้อเสนอที่เธอเขียนชิรุหยุนมองไปที่เพดานดูเหมือนว่าจะเหลือเพียงวิธีที่เธอพูดเท่านั้น พรุ่งนี้ผมจะช่วยคุณติดต่อแผนกศัลยกรรมกระดูกคุณสามารถไปที่แผนกศัลยกรรมกระดูกเพื่อดูได้ เต๋าจือจี้สั่งเขา อย่ารบกวนเลยคุณเต๋าผมคุ้นเคยกับแผนกกระดูกและข้อและผมสามารถหาได้กระดูกน่าจะปกติดี ชิวรุยหยุนพูดต่อไปอย่างฉะฉาน เห็นได้ชัดว่าท่าทีของเขาทำให้พระพุทธเจ้าโกรธดวงตาที่ยิ้มแย้มของเต๋าจือจี้กลายเป็นมีดและเขาซ่อนมีดไว้ในรอยยิ้มของเขา คุณหมายความว่าหมอที่ผมติดต่อไม่ดีเท่าหมอที่คุณติดต่อเองหรือ ชิวรุยหยุนอ้าปากค้างด้วยความตกใจและส่ายหัวกับคำพูดของเขา ไม่ครูเต๋าผมจะฟังคุณ พรุ่งนี้คุณสองคนมีวันหยุดผมจะให้คุณพัก เต๋าจือจี้จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนออกเดินทาง เมื่อมองดูด้านหลังของพี่เต๋าซี่หวันหญิงจำพี่อาวุโสเกาได้หยิบโทรศัพท์มือถือของเธอออกมาและส่งข้อความถึงพี่อาวุโสเกา หลังจากนั้นไม่นานพี่เกาก็ส่งข้อความกลับมาว่า คืนนี้พักผ่อนเถอะแล้วมาพูดคุยกันในช่วงสุดสัปดาห์ ซี่หวันหญิง พี่ชายฉันสามารถพาเพื่อนร่วมชั้นของฉันเจ้าเจ้าเหวยไปทานอาหารค่ำที่บ้านคุณในวันหยุดสุดสัปดาห์ได้ไหม หลังจากส่งข้อความนี้หัวใจของซี่หวันหญิงก็เต้นไม่เป็นจังหวะ มันเป็นเรื่องบังเอิญและเธอหวังว่าเพื่อนร่วมชั้นเจ้าจะได้รับกำลังใจเล็กน้อยก่อนการผ่าตัด เมื่อพี่ชายของเธอไปพบแพทย์ครั้งสุดท้ายเธอสามารถเห็นได้ว่าเจ้าเจ้าเหวยชื่นชมพี่ชายเกาเป็นอย่างมาก รอสักครู่เสียงบีบข้อความกลับมา เกาหยงกล่าวว่า ได้ครับ พี่เกาเก่งจริงๆซี่หวันหญิงวางโทรศัพท์มือถือไว้บนหัวใจของเธออย่างตื่นเต้นลุกขึ้นไปหาพี่เต๋า เดินออกจากออฟฟิศไปหาพี่เต๋าระหว่างทางเธอเห็นคนข้างหลังเดินนำหน้านั่นหมอซ่งหรือ เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าด้านหลังซ่งซูหลินหันศีรษะกลับมาช้าๆมองเธอด้วยสายตานิ่งๆหมอซ่งคุณยังไม่ไปอีกหรือ ซี่หวันหญิงถาม ใช่ หลังจากตอบคำถามซ่งซูหลินพบว่าดวงตาของเธอมีแววสงสัยซ่งซูหลินจึงไม่มีทางเลือกนอกจากพูดว่า ผู้อาวุโสขอให้ผมส่งรองผู้อำนวยการสู่ ผู้อาวุโสขอให้ด็อกเตอร์ซ่งเข้ากับผู้นำมากขึ้น ซึ่งบ่งชี้ว่าภาควิชาศัลยศาสตร์ตับและท่อน้ำดียังต้องการรักษาผู้มีความสามารถระดับสูงเช่นด็อกเตอร์ซ่งซี่หวันหญิงเข้าใจและพยักหน้า ไอ คิว ของคุณเท่าไหร่ ในทันทีซี่หวันหญิงคิดว่าเธอได้ยินผิดและด็อกเตอร์ซ่งถามเธอเกี่ยวกับ ไอ คิว ของเธอ คุณไม่เคยทดสอบเลยหรือคุณเก่งคณิตหรือเปล่า